สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแชร์ความรู้นิดนึงนะครับ สำหรับคนที่โดนโกงออนไลน์ ซื้อของแล้วโดนโกงอะครับ มันมีเยอะครับ ตอนนี้มีขึ้นหน้าเฟซเยอะเยอะมาก ผมโดนซื้อกล้องครับ ผมพยายามจะซื้อกล้อง กล้องมือสอง ราคาถูกๆหน่อย พวกนี้ระวังให้ดี พวกพวกราคาถูกๆอ่ะ พวกออนไลน์พวกนี้ พวกที่เป็นมิจฉาชีพนี่ดูดูง่ายๆ คือมันจะประมาณ เขาจะพยายามให้เราโอนนะครับ ซื้อของออนไลน์นี่ห้ามโอนนะครับ ผมจำไว้เลยครับเนี่ยผมจะไม่โอนเลย นอกจากพวก Shopee พวก Lazada อะไรพวกเนี้ยน่ามันน่าจะดีอยู่ แต่ว่าพวก Facebook เนี่ยระวังให้ดีครับ ต้องไปรับของโดยส่วนตัวเท่านั้น ถ้าถ้าขึ้นเฟซเนี่ย แล้วคนที่อยู่ต่างจังหวัดอยากซื้อนี่หยุดเลยห้ามเลยครับ ไม่ต้องซื้อแพงกว่าก็ซื้อไปเลยครับ ซื้อให้ซื้อให้เห็นของ จะซื้ออะไรต้องซื้อให้เห็นของ ให้รับด้วยด้วยตัวเองผมโดนมาแล้วครับ ผมโดนเป็นหนึ่งหมื่นครับ อ่า วิธีการก็คือนะครับ ถ้าสมมติว่าเราโดนโกงแล้วปุ๊บให้กดไปที่เลขหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ เท่านั้นนะครับ กดโทรเท่านั้น ไม่มีออนไลน์ไม่มีอะไรทั้งนั้น กดโทรเท่านั้นหนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วก็กดไปปุ๊บห้ามวาง ถึงมันจะติดสาย เพราะว่ามันมีคู่สายเยอะ มันจะติดอยู่งั้นรออยู่งั้นห้ามวางเลยนะครับ พอคู่สายเขาคุยเสร็จปุ๊บพอมาถึงคิวเราปุ๊บเนี่ยเขาก็จะถามทุกอย่างเลยตำรวจตำรวจ ตำรวจน่าจะเป็นหน่วยพวก พวกเกี่ยวกับคดีพวกนี้ครับ พวกดิจิตอลเนี่ย เขาก็จะถามทุกอย่างถามทุกอย่าง พอเสร็จทุกอย่างปุ๊บ เขาจะส่งส่ง ใบแจ้งความ เขาจะส่งใบแจ้งความนี้เข้าไปทางสน.โดยตรงเลย เราแค่ไปยืนยันตัวตนที่สน.ใกล้ที่สุด มันในในวันรุ่งขึ้นนะหรือว่าหรือว่าณณตอนนี้ก็ได้ที่เราที่เราสะดวกครับ แต่ส่วนมากเขาจะนัดประมาณไม่เกินวันสองวันนะ เราต้องไปยืนยันที่ตัวตนที่สน.ไปปุ๊บ อ่าเขาก็จะสอบสวนนิดนึง แต่ตอนนี้ผมไปแล้วเมื่อเช้าไปไปไปยืนไปยืนยันแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็รอสอบสวนพอดีเจ้าหน้าที่ไม่อยู่ก็เลยรอสอบสวนนิดนึงเดี๋ยวก็จะเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับ กดหนึ่งสี่สี่หนึ่งเท่านั้นนะครับเท่านั้น มีโอกาสได้ได้เงินคืนหรือหรือถ้าไม่มีก็ ก็ต้องทำก็ต้องเหมือนกับว่าต้องต้องฟ้องเขาครับถ้าทำงี้ปุ๊บตำรวจคือฟ้องไปเลย แจ้งความดำเนินคดีเลยครับ จะไม่มีไปลงบันทึกบันทึกประจำวันอันอันนี้ไม่ใช่บันทึกประจำวันนะครับ ถ้ากดหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งปุ๊บมันจะเข้าไประบบแล้วก็แจ้งดำเนินคดีเลย เป็นคดีอาญาเลยครับ ส่วนอายุความก็ น่าจะปีสองปีประมาณนี้ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ